ทุกคนผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับผม คือไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีน้องชมพู่นะฮะเรียกว่าผลพวงจากคดีน้องชมพู่ นะครับผมก็คือยูทูบเบอร์ทางฝ่าย ลุงพลป้าแตนลุงยูทูบเบอร์ฝ่ายทางฝั่งแม่น้องชมพู่นะอืมคือทะเลาะกัน นะครับ ไอ้เรื่องทะเลาะกันนี่ผมก็ไม่ได้อยากจะเอามาพูดนะแต่ผมจะพูดเรื่องนึงให้ฟังว่า มันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะฮะที่อยู่ฝั่งนะอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนนะขอไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อช่องแล้วกัน ผมอยากจะพูดให้เป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์ นะครับเออ คือมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้นะครับ อืม แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องที่แบบให้ข้อคิดกับ เอฟ ซี เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ นะครับ ฉะนั้นแล้วคนที่เข้าคนที่จะมาอยู่ในวงการนี้เนี่ยต้องต้องเข้าใจบางอย่าง นะผมจะเล่าแบบนี้แล้วกันว่า คือพอเงินว่าผมเปิดไปเจอช่องอวตารช่องหนึ่งเขาเอาเขาเอาคลิปของอ่ายูทูบเบอร์คนนี้พูดพูดถึงแฟนเก่า นะครับผมแล้วปรากฏว่า อ่าช่องอวตารเนี่ยเขาก็เอารูปภาพ ของผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นคู่กับ ยูทูบเบอร์ที่กำลังพูดอยู่ นะครับ จากที่แบบคนอาจจะแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างใช่ไหมครับว่าเป็นใครแต่พอเอารูปขึ้นมาขึ้นมามาใส่ปุ๊บนี่ อับอายขึ้นมาทันที นะครับ เอ่อคนก็รู้ทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็เคยด่าผม สมัยที่ผมออกจาก ลุงพล นะครับ คือผมคงไม่ต้องย้อนนะว่าทำไมผมถึงได้ไปอยู่ฝั่งลุงพลอยู่อยู่อยู่ช่วงหนึ่ง นะครับเออแต่ อยากจะบอกแค่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่แบบไปมาติดตามคดีแล้วก็มาเลือกฝั่งไม่ใช่นะครับผมแค่ผ่านมารู้จักกัน นะครับในฐานะที่แบบไปฟ้องอ่าไปฟ้องยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล นะครับผมต้องพูดซ้ำนิดนึงเพราะว่าผมกลัวว่าคนที่มาฟังใหม่จะไม่เข้าใจ เจตนาของผม ก็เลยได้ไปเคลียร์ใจกันก็เลยได้ไปรู้จักกันครับ เออพอผมออกมาปุ๊บผมเล่าความจริงให้ฟังนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาก็อุ้ยด่าผมสารพัดสารเพเลย ทั้งๆที่เขาก็เป็นแอดมินในช่องผมในตอนนั้นก็รู้จักกันผมก็เคยไปเลี้ยงข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนผู้ชายก็รู้จักกันทีนี้ผู้ชายเนี่ยนะครับมามาไลฟ์สดแล้วก็พูดไปแล้ว คือผมมองว่ามันไม่ควรพูดเลย นะครับมาขายหน้าผู้หญิงตัวเองคือตือตัวเองได้เขาแล้วแบบอะไรแล้วคือแล้วเอามาพูดเสียหายแล้ว เอฟ ซี ของฝั่งลุงพลป้าแตนนี่ก็ก็เหมือนจะชื่นชอบแล้วก็เชียร์สนุกสนานเฉยเลย ผมอยากจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้จุดเริ่มต้นเป็น เอฟ ซี ก่อนเป็น เอฟ ซี ทั่วๆไปปุ๊บแล้วก็พัฒนามาเป็นแอดมินของช่องต่างๆของยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล นะครับ อ่า และหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นทำช่องแล้วก็มาคบกับผู้ชายยูทูบเบอร์คนนี้ นะครับ เออ นะนี่คือพัฒนาการของ เอฟ ซี นะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ที่ยังอยู่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้ว ผมจะย้อนนิดนึงว่าเขาพูดประมาณไหนเขาเขาพูดทำนองว่า ไปนอนครั้งแรกกับผู้หญิงคนนี้ ยูทูบเบอร์คนนี้นะครับว่าบอกว่าไปนอนครั้งแรกกับผู้หญิงคนนี้เล่า เอฟ ซี ฟังอ่ะ นะครับ แล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้เหมือน sideline นะครับเหมือน sideline เหมือนผู้หญิงขายบริการอ่ะนะครับผม ทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้เขาบอกว่าตอนที่แบบนอนด้วยกันเสร็จแล้วนี่นะครับผู้หญิงคนนี้นี่เอา เอา ผ้าเอาเสื้ออะไรนะครับผม มาม้วนม้วนม้วน ไว้อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะไปแขวนไปอะไรอย่างเงี้ยกลับไม่ทำ ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าคล้ายๆกับผู้หญิง sideline คล้ายๆกับผู้หญิงขายบริการอะไรทำนองนี้ ซึ่งผมจะพูดในฐานะที่แบบ คนอื่นแล้วกันผมว่าไม่เกี่ยวนะ จะผู้หญิงขายบริการหรือ sideline หรืออะไรผมไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมมองว่าพฤติกรรมของผู้หญิงอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนครับ จะไปเหมารวมว่าผู้หญิงขายบริการหรือผู้หญิง sideline นี่เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ ผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะ สิ่งสำคัญเลยเป็นแฟนเก่าตัวเองเคยคบกันแล้วคนรู้จัก เอฟ ซี รู้จักกันทั่วหน้าว่าเป็นคนนี้แล้วเอามาพูดขายหน้าเขาอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องมันไม่แมนเลย นะครับใครที่เชียร์เขาก็แล้วแต่นะแต่ผมพูดไปให้ข้อคิดแล้วกันว่าแล้วคนที่คบกับเขาปัจจุบันนี้นะครับผมผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยที่คบกับผู้ชายคนนี้ในปัจจุบันนี้คุณระวังไว้ พฤติกรรมของคุณอาจจะไม่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ในเรื่องของการนอนกันเสร็จแล้วม้วนผ้า นะครับแต่ถ้าคุณมีพฤติกรรมอื่นที่เขาไม่ชอบที่ผู้ชายคนนี้ไม่ชอบแล้วถ้าคุณเลิกกันเมื่อไหร่คุณจะโดน พูดโดนแฉแน่นอน นะครับแล้วคุณก็จะอับอายในวันนั้นแล้วช่องอวตารเขาก็จะเอารูปคุณมาขึ้นแบบนี้เพราะอวตารมันเราเราก็รู้กันนี้ว่าอวตารเนี่ยมันตามตัวยากมันตามตัวแทบไม่ได้เลย นะครับจะฟ้องก็ไม่ได้ นะเพราะมันตามยากมันตามไม่เจอมันไม่รู้ว่าใครเป็น account อวตารนี้ นะครับเข้าใจหรือยังครับนี่คือช่องอวตารมันได้เปรียบของช่องที่จริงๆแบบนี้ ฉะนั้นแล้ว นะนั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง กับยูทูบเบอร์คนนี้ที่ทำแบบนี้ นะครับ คือแบบนี้มันหมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทพรบคอมโดนหมดเลย ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้จะฟ้องก็ฟ้องได้ นะผมบอกเลยแต่ไปปรึกษาทนายเอาแล้วกันถ้าจะฟ้องนะครับไปปรึกษาดูแล้วกันว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะฟ้องได้อยู่มันน่าจะมีบางอย่างที่ ผมไม่อยากชี้นำตรงนี้นะแต่ว่าให้ไปไปไปดูเอาแล้วกัน ส่วนผมผมก็ไม่คบอยู่แล้วละคนกลุ่มนี้คือผมไม่คบอยู่แล้ว ไม่ต้องมาถามผมนะเพราะว่าผมไม่ยุ่งเพราะว่าเมื่อก่อน ผมอ่ะเป็นผู้บริสุทธิ์จะมาด่าผมเลย นะครับใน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 ยุคนั้น เขาก็ถือว่าเขารับกรรมบางอย่างนะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะอุ้ยเขาด่าผมเขาก็ด่าแรงนะขึ้นไลฟ์สดเขาก็ด่าผมผมไม่เคยด่าเขาเลย นะครับแต่เขาอ้างว่าเขาปกป้องฝั่งลุงพลป้าแตน เข้าใจความหมายไหมฮะ เเขาพูดเอาใจฝั่งลุงพลป้าแตนนะพูดง่ายๆ ในขณะที่ติดตามคดีน้องชมพู่นี่แหละครับ ไอเราเนี่ยเราไม่เคยไปด่าไม่เคยไปใส่ร้ายนะเราแค่เล่าความจริงว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ออกมาแล้วเราก็มาเล่าให้ฟังแต่เขาก็ อ่านั่นแหละครับ อืมรวมหัวกันกับไอ้ผู้ชายนั่นแหละครับ วันนี้เขาคงจะ รู้ซึ้งแหละคือเขารู้ซึ้งแต่ละเขาเลิกกันนั่นแหละนะครับผม ผมก็ไม่พูดไม่ได้พูดซ้ำเติมนะแต่ว่า ผมเอามาพูดเนี่ยผมให้ข้อคิดกับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนที่ติดตามเรื่องราวนี้เพราะว่าคนก็กดไลค์กดแชร์เยอะดูคลิปนี้เยอะอยู่ นะครับอืมก็เอาจริงก็สงสารนะแต่ว่าก็หาวิธีแก้กันเอาเองแล้วกัน เพราะตอนนี้มันบานปลายนะครับผมทะเลาะกับยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งก็คือ เอ่อเพื่อนเก่าผมไม่แหละนะมีแต่เพื่อนเก่าเท่านั้นแหละที่เป็นคือเป็นคนรู้จักกันก็เลยเรียกว่าเพื่อนเก่าก็เลยเรียกว่าเพื่อนเก่านะเคยรู้จักกัน นะครับ เอออันนี้ก็นำมาเล่าให้เป็น เป็นข้อคิดทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นซิว่าผู้ชายคนนี้เหมาะสมไหมในการพูด นะครับแมนไหมออกมาทำแบบนี้ นะครับ แล้วทำไม เอฟ ซี เขาถึงไม่ห้ามไม่ปรามเลยทำไมถึงยังเชียร์อยู่ อ่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเขาเลิกกับคนปัจจุบันแล้วเขามาพูด ไอ้คนที่คบอยู่จะรู้สึกยังไงตอนนี้ ถามว่าจะรู้สึกยังไง นะครับอย่างน้อยๆเราพูดไม่เอ่ยชื่อนี่มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ฟ้องอยู่แล้วนะครับเราแค่พูดให้ข้อคิดด้วยคือเราพูดแบบแบบนี้คือเราไม่ได้แบบว่าเออเอาคนนี้มาด่ามาใส่ร้ายป้ายสีเอามา อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างผมพูดนี่ ไม่เข้าข้อกฎหมายอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่เอ่ยชื่อสองไม่ได้มีเจตนาที่แบบจะไปพูดว่าร้ายหรือด่าทอแต่แค่เอาเรื่องราวของบางช่องนะครับมามาตำหนิติติงแต่ที่จริงผมเอาคลิปเสียงหรือเอาภาพพูดอะไรอย่างเงี้ยมาตำหนิติติงยังได้เลย นะครับแต่ผมไม่อยากยุ่งด้วย นะครับไม่อยากยุ่ง <coughs> แต่ว่าฟังดูแล้วเออเราไม่สบายใจเราก็กลัวว่า เอฟ ซี ในอนาคตเนี่ยจะโดนแบบนี้ <laughs> ก็เลยเอามาเตือนว่าระวังระวังยูทูบเบอร์นิสัยแบบนี้ นะอย่าได้ไป ไปคบค้าสมาคมด้วยอย่าได้ไปไปคบเป็นแฟนนะครับ ช่องไหนไม่รู้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะไปดูกันเอาเองแล้วกัน นะครับ ช่องอวตาร ผมมีเรื่องที่จะให้ข้อคิดกับทุกคนนะ นะครับ ทุกวันนี้ช่องอวตารมันเยอะ มันมีกระบวนการค้าความได้ เวลาจะฟ้องร้องกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่า มันทำกันวิธีไหน นะครับเออซึ่งผมนี่ก็ ก็โดนมาแล้วแล้วก็แบบกังวลอยู่ว่า ถ้ากฎหมายมันมีช่องว่างนี่นะครับพวกช่องอวตารมันจะหากินกันแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวจะบอก นะครับว่า มันเป็นแบบไหนยังไงในในคลิปหน้าในคลิปถัดไปแล้วกัน คลิปนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ก็เป็นห่วงนะผมเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะฝ่ายลุงพลป้าแตนก็ดีฝ่ายแม่น้องชมพู่ก็ดี นะผมเป็นห่วง เอฟ ซี จริงๆว่าเออเราจะตกเป็นเหยื่อ ของ บางคนของบางช่องของยูทูบเบอร์บางคนบางช่องอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออที่ที่แบบมามาหากินแบบนี้ นะ ด่ากันส่วนตัวไม่ว่าหรอกอันนั้นนะครับแต่ว่ากรณีนี้อุ้ยแบบ แย่นะแย่นะแย่จริง อืม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปมันจบดังขึ้นฟีดประกันมองเห็นกันเหมือนเดิม ผมก็จะหาข้อมูลข่าวสารมา มาให้ข้อคิดมาเตือนสติกับพี่น้องประชาชนแบบนี้ นะครับอืมแต่ผมขอสงวนชื่อไว้แล้วกัน ไม่อยากไปร่วมทะเลาะด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องเขามาพูดนี่ มันก็เหมือนกับว่า คือเราก็จะมีปัญหากับเขา แต่เราก็เลยเออไม่เอ่ยชื่อดีกว่า นะครับ แต่อยากเอามาเป็นข้อคิดให้กับสังคม สวัสดีครับ